ครับหลังจากที่ได้ทำคนเดียวรู้สึกว่าจะไม่ไหวนะครับ วันนี้ก็เลย หาทีมงานนะครับ ทีมงานเพื่อที่จะเอา ปุ๋ยหมักที่เป็นแกลบดำผสมกากมันนะครับ ได้ไปใส่ในร่อง ที่ผมได้ให้น้าๆได้ไถเมื่อวานครับไถออกห่างกันประมาณ2 เมตร ถือว่าห่างเลยนะครับ เพื่อที่จะปลูกแตงโมว่าจะลองดูนะครับ ตอนนี้กำลังเอาขึ้นรถครับ เพื่อที่จะเอาไปกระจายใส่ตามร่องนะครับ เป็นประมาณนี้ นะครับ มันค่อนข้างร้อนครับ เพราะว่าตอนนี้มันกำลังปลดปล่อยแร่ธาตุอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกากมัน ไม่ว่าจะเป็นเปลือกมัน นะครับ แล้วก็แม้กระทั่งเนื้อมันเนี่ยมันกำลังเกิดการย่อยสลาย มันก็เลยระบายความร้อนออกมานะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเวลาเราขุดเนี่ยก็จะเห็นว่ามัน จะร้อนอยู่นะครับ กว่าที่จะได้ปลูกอย่างน้อยๆก็จะเอาไป อยู่ในดินให้มันเกิดการย่อยสลายไปก่อนนะครับ ผมซื้อมาเนี่ยต้องบอกว่า โหดำหนึ่งของรถ10 ล้อเลยนะครับ12 ตันกว่าๆอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาท ตันละ300นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 3,600 กว่าบาท นี่ครับ แบบนี้เลย อันนี้ก็เอาไปแล้วบางส่วนนะครับ นี่ครับขนใส่สวนกล้วย ขนใส่หลายๆอย่างครับด้านนู้นสวนไผ่อะไรต่างๆเหล่านี้กระจายกันออกไปแล้วก็ร่องที่ผมได้ขุดวางท่อผมก็ได้เอาไปใส่ไว้แล้ว เพื่อที่จะให้กลายไปเป็นปุ๋ยหมักนี่ครับ ตอนนี้กำลังขนนะครับ เพื่อที่จะเอาไป ใส่ในเรื่องของการปลูกแตงโมนะครับ อยากจะลงแตงโมดูสักรอบนึงนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมชอบกินแตงโมครับว่าจะปลูกสัก2 รุ่นนะครับ คือห่างกันประมาณสักรุ่นละ1 อาทิตย์2 อาทิตย์โดยประมาณนะครับ แต่ว่าจะปลูกรุ่นแรกก่อนก็เลยพาทุกคนได้มาดูกัน นะครับ กำลังพาพี่ๆน้องๆได้มาช่วยๆกัน ตามที่เห็นเนี่ยนะครับ โอเค เดี๋ยว ขึ้นมาอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ส่วนในเรื่องของแกลบดำกับกากมัน ถ้าเกิดว่าต้องการอะไรยังไงก็ผมจะลงรายละเอียดคนที่ขายไว้ นะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ในโซนของตำบลเทพรักษาเนี่ยเขาจะ ส่งฟรีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่านอกเหนือจากนี้ มันก็ต้องมีค่าจัดส่งบ้างนะครับ กิโลละ30 สตางค์นะครับ หรือว่าตันละ300นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันใช้กับปุ๋ยคอกได้เป็นอย่างดี เวลาที่ผมใส่ผมก็ใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปผสมผสมกันอยู่นะครับ เพื่อที่จะให้มัน เป็นอะไรที่แบบช่วยในเรื่องของการทำงานได้อย่างดีสำหรับพืช เห็นไหมครับ พวกนี้ก็จะเป็นเวลาฝนตกลงมาใส่ก็จะมีกากมันเข้าไปอยู่ นี่กากมันเป็นเศษมันเศษอะไรต่างๆ ผสมกับแกลบ กากมันจะเป็นพืชอย่างดีครับ แต่ว่าแกลบจะเป็นตัวที่ทำให้ดินไม่แน่น นะครับ มันก็เลยค่อนข้างที่จะโอเค ตอบโจทย์สำหรับในเรื่องของการทำเกษตร โอเคครับผมเช้านี้พามาดูกัน นะครับผมจะไปทำอะไรยังไง เดี๋ยวรอดูกันเรื่อยๆนะครับว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการปลูกแตงโมโดยใช้ แกลบดำกับกากมันจะเป็นอย่างไรต่อไป สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผม สวัสดีครับ
โอ้ยตาปวด